ยัสดุดครับตอนสิกันแล้วครับมาตอ่อเลยตอ่อเลยรู้สึกว่าจะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะฮะเรื่องราวจากที่เราไปจับกลุม่มไอ้ท่านโวกเฮโวกเฮโวกที่ปารีสมานี่ยตอนนี้น่าจะต้องหนีออกจากพื้นที่นี้นะครับยังไงเอเ่ยไปข้างหน้าใช่ไหมเอเอเ ไปห้ยโอเคตัดพ้งไปไม่ดีเยติดออนไลน์ละร,รับทราบต้องเลียร์พวกนี้ก่อนนะโอเค ตอนนี้เาจำได้ไหมัที่เรามีระเบิดควันที่ให้สัญญาณครับเป็นสัญญาณเครื่องบินตอนนี้เรากลับกันแล้วเราขึ้นอยู่เครื่องบินแล้วก็พวกเรา่อกี้อนี้กลุ่มพวกเรานะ

Oh, for oh, That's you a we มี่เครื ALLY, ่องหนึ mm ่งสองมาแถวตสภานะโหชมิวชมิวไยังไงน hit up you ตั้อยู่ข้างหน้าเราโหอันนั้นนบอกรู้อะไร เราจะตาดุ่อยู่อจะจับจะจับมันเดียวี้ช่วยกูด้วยพวก RPG อยู่บนตึกอ่ะเนี่ยโอคิดเอผมใส่พวกปูจัดนี่ไปอันจายตึกหายไปเลย

ไปกูไปไหนเนี่ยได้เลยได้เลยมีม like ีอะไรมาติดตัวอ๊對對้ยิงเฮ้ย เราโดนยิง่างแน่นมากยิงแ่นหนามากเหมืนมันจอปืนอะไรบอย่างเอ้ไปลนีกวาโอ้ใช้สไน์แล้วทางของฉันนี่เห็นตัวเลยวะ เราโดนยิงจากข้างนอกฮะเราต้องขึ้นมาข้างบนฮะจะส่องพวกมันเฮ้เาายไปบอกรา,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 ายต้องนิ่งๆไงครับผมใส่ช่างหวาดแล้วเคลื่อนตัวฮะเจอตรงกลางผมซัดได้เลยคุยโม้โอดมาเรื่อยเลย โอ้โหนี่มันอาบุไปมุ้ไปก่อนบอกจีเต็มหลังเลยอีมมาอืม ร่วงเยอะมากอ้าเฮ้ยปืนหายอ๋ไม่ใช่ใช่กระบอกได้ไหมปืนคู่ได้เหรอมันจะดีเ้ยโอเคไปไปไป โอ้โหเหี้ยยิงเสร็จแล้วกรอบเลยขาคักแล้วมั้งเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮี้ยเอ้ยไป,ไปจะหน้าแดงมันต้องพึยต,ต่อครับอย่าไปเขินอย่าไปเขิน oh, cái khớt nhé ạ ra đè em một miệng tay đâu à nên là không có thích mà nổi đấy

เพื่อนนะฮะอันนี้โอ้โหสีที่เราแม่นนะตรงไหนวะเอ้ยอะไรมึงอะไรมึง chắp nắng chắp nắng ngay chopper này. này đó. nắng chắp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  nắng vừa, nắng chắp nắng ผมัยิงแม็เกินไปแล้วซัดพข้าม,มาสมอบไปแล้วนะอ้ยโอเอาแล้วเอ๊ะมีอะไรเหลืองๆอะไรเหลืองๆไ,ไ,ไม่น่าไม่น่าจะใช่อุ่กรณะ Oh, ok. So, nó đúng hết hạn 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 rồi hạn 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 thang hạn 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 อีกแบบนี้อะไรอะไรอีกโอ้ยนาแดงฮะอย่าไปเขินอย่าไปเขินอ๋อเงี้ยเอถังมันนี่วะมองไม่เห็นวะอ มีกระถางมันก็สิ้นฤทธิล์ละฝานี่ไปกระโดดด้วยนี่ตัวบอกเลยหนึ่งตัว

ไอ,อเทียไม่มีละมีสุนทะอั่นม่มีวะตัดแม็กสุดท้ายแล้วเื่อมันเื่อไม่ทางดีโอ้ยอดต้องสใจ

สุดเป็นอะไรมันไหนยิงใครโมเดสุดนะฮะแอบไลร้ายจัตเตอแมนทำไดดีมากอะเสร็จฮะเอ้แล้วไม่เอาตัวโมกด้วย พี่วกของพี่วกอ่ะโอ้โหโคตรมันเลยตอนนี้สุดๆไปเลยเดี๋ยวปรกต่อไปแล้วะกลับไปเป็นตัวละครยูรินะฮะ a อ้โหเลยปวดหลัง โบกให้เราทุกอย่างเลย่ะข right ึ้นม่กลัวตายดีกว่าเฮ้ยโบกมากมันเหมือนนักธุรกิจนะไม่ได้มีแบบวมการอะไรมากมายสำหรับผมเลยกลับมาทีมนี้ดีกว่าแนวส์เต๋อหน่อยโอเคต่อต่ไปกันเลยเริไปก่อน